สวัสดีค่ะ หมอบุ๊กนะคะ เป็นหมอจัดฟันอยู่ที่ทันตกรรมทูธแม็กซ์ ก็คือถ้าสมมติว่าจะมาจัดฟันก็จะมาเจอกันเนาะ นอกจากนี้ก็จะมีคุณหมออีก 3 ท่านที่เป็นเฉพาะทางจัดฟันนะคะ ที่จะอยู่ช่วยดูแลพวกเรานะคะ ก็คำถามแรกเลยวันนี้ที่จะมาเจอกัน ชอบมีคนถามหมอว่าครั้งแรกที่มาเจอหมอจัดฟัน เราจะต้องเจออะไรกันบ้างนะคะ กลัวละสิใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจออะไรจะเจออะไร
Yeah.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่ามันไม่น่ากลัวเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาอยากจัดฟันก็เข้ามาให้หมอช่วยดูก่อนได้ ประเมินเบื้องต้นก่อนได้ว่าควรจะจัดหรือไม่ควรจะจัดนะคะ
Maybe I'm missing you. Oh, maybe I'm missing you.